สวัสดีเจ้า โอเด็ตเจ็ดสิบมาแหมแล้วนะเจ้า ตอนนี้อยู่ดุสเซลดอร์ฟ รัฐนอร์ทไรน์เวสต์เฟเลียนะเจ้า ประเทศเยอรมนีนะเจ้า หลายๆท่านบอกว่าจะทำให้สุขภาพดีได้อย่างใดนะเจ้า สุขภาพดีมันเกิดจากจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะเจ้า ที่สำคัญก็คือ กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นบะเกี่ยวนะเจ้า แล้วก็จะกินผักผลไม้ที่เปิ้นฮ้องว่าเป็นผักสดนะเจ้า แล้วอยู่เยอรมันกินอยู่อย่างใดนะเจ้า เปิ้นกินอะไรก็กินอันนั้นนะเนาะเจ้า ที่นี่ก็มีผักผลไม้เหมือนกัน แต่ราคาค่อนข้างสูงเนาะครับบ่อู้ถึงราคานะเจ้า เพราะว่าสำหรับโอเดตเนี่ยมาอยู่เยอรมันนะเจ้า ขอถือคติของพี่สาวสองพันคันจิโกะก็แล้วกันว่า เรื่องเงินบ่ใช่ปัญหานะเจ้า แต่ปัญหาของหมู่เฮาทุกคนพี่น้องทุกคนก็คือบ่มีเงินนะเจ้า เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาคือบ่มีเงินเจ้า อยู่ที่นี่เรากินผักสดนะเจ้าทำให้สุขภาพดีนะเจ้าเนาะ อันนี้เป็นมะเต้าแตงโมนะเจ้า ผักสด องุ่น ที่นี่ผักสดนะฮะ กล้วยนะเจ้า แต่ตีโอเดตอยู่เยอรมันนี่เปิงอกเปิงใจนะเจ้า เวลาผักไม้ไส้เครืออย่างเนาะ มันสดแล้วก็มันแบบยิ่งใหญ่อลังการ มันเหมือนหุ่นอ่ะ มันดูดีอ่ะเจ้าเนาะ จะมีอันที่นำเสนอนะเจ้า ก่อนจะนำเสนอว่าน้องโอเดตจะนำเสนอเรื่องอะไรอย่างนะเจ้า น้องโอเดตขออู้เรื่องประเทศเยอรมนีน้อยนะเจ้า ประเทศเยอรมันเนี่ย นอกจากการจราจรที่เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะเจ้า กฎระเบียบในการเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ยังมีสิ่งหนึ่งที่เรามาประเทศเยอรมันเนี่ย เราจะต้องระมัดระวังก็คือการทิ้งขยะนะเจ้า การทิ้งขยะจะทิ้งขยะไปเลยบ่ได้นะเจ้า มีความผิดตามกฎหมายประมวลอาอาญาบ้านเปิ้นละกันนะเจ้า เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะเจ้า เราก็ต้องมีถุงตัวก้นแล้วก็เก็บขี้มันอะเวลาหมาแมวขี้เนี่ยต้องเก็บใส่ถุงบ่ว่าจะเป็นถุงเหลืองถุงแดงนะเจ้า แล้วก็ไปขว้างไว้ตัวทิ้งเหี้ยบ่ได้นะเจ้า สูบบุหรี่คนเยอรมันก็สูบบุหรี่อยู่ แต่ว่าจะทิ้งขว้างไปเลยบ่ได้เปิ้นก็จะมีสถานที่ที่ชัดเจนนะเจ้าว่าขยะจะต้องทิ้งตรงไหนนะเจ้า เปิ้นมีการสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนเยอรมันเปิ้นเนี่ย อ่าถนนหนทางนะเจ้าที่สาธารณะหรือว่าสถานที่ forest หรือว่าเป็นสถานที่ที่เปิ้นฮ้องว่าสวนสาธารณะเนี่ยเปิ้นดูแลรักษาร่วมกันนะเจ้า แล้วก็สถานที่ต่างๆเปิ้นดูแลร่วมกันนะเจ้า อ่ะ มาถึงสิ่งที่โอเดตจะนำเสนอนะเจ้า ก็คือ cucumber หรือว่าบะแตงนะเจ้า บะแตงบ้านเปิ้นใหญ่มากนะเจ้า ขอย้ำว่าใหญ่แล้วก็ยาวมากนะเจ้า เอาเหรอ ใครเอาไปฝากพี่สาวสองพันพี่มุนเนาะน้องเด่นนภาพี่ตอกแตกพี่แดงพี่เอ็ดนะเจ้าหรือว่าหลายคนที่เมืองไทยมาแต่งบ้านเปิ้นยาวมากนะเจ้าแต่จะกินมาแตง เฮาก่อนเนาะเนี่ยมันยาวแล้วไปกินกล้วยแตนกันละกันนะเจ้า วิธีการกินกล้วยที่ถูกต้องนะเจ้าสไตล์ของโอเดสเจ็ดสิบนะเจ้าเดี๋ยวโอเดสจะกินให้พอนะเจ้าประมาณว่ากิน สามสี่ กรัมแล้วก็เสี่ยงลึงนะเจ้าก็คือหนึ่งปอกเปลือกให้สวยงามนะเจ้าหลังจากนั้นปั๊บกินเข้าไปเลยกินยังมีความสุขแคร์ไผ่ทำไมใจสนนะเจ้า โอ้เรามีความสุขนะเจ้า ดูแลสุขภาพกันตัวกันละกันนะเจ้าโอเดสเจ็ดสิบรายงานสดจากดูเซลดอร์ฟ รัฐนอร์ทไรน์เวสต์เฟเลียประเทศเยอรมนีเจ้ากินกล้วยก่อนเนอะ